อุ๊ดครับ ทำไม รถเกี่ยวปานเจริญนี่ถึงขายดีครับ
ทำรถเหมือนกันอย่างที่บอกอะ
ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันทำขนาดเดียวกันการใช้อะไรก็คือจะใช้อะไรร่วมกันเนี้ย
ร่วมกัน
มันคือข้อดีสำหรับนักเล่นรถแต่ถ้า30 ปีของผมอะแม้แต่ สายพานต่างๆเนี่ยสายพานปั๊มผม30 ปีมันยังเส้นเบอร์70เท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลย เท่าเดิมสายพานตู้ก็เท่าเดิมทุกอย่าง
อ๋อ
การจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะคิดนาน
อ๋อ
ยกเว้นอุปกรณ์เสริมภายนอกนิดหน่อยอย่างนั้นไม่ว่าแต่ถ้าภายในเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนให้ใครเลยผมจะใจแข็งมากอะสำหรับลูกค้า
ครับ คือไม่อยากให้อะไรมันหลากหลายรุ่น
พอหลากหลายอ่ะมันเกิดปัญหาครับสำหรับการใช้
ครับ
ผมเอาจากชีวิตจริงผมเล่นรถเนาะ
ครับ
ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายการที่เครื่องประดับอ่ะ ประดับได้แต่ถ้าประดับมากเกินไปอ่ะมันดูแลยาก
ครับ อ๋อ
ของผมถึงไม่ค่อยมีอะไรเห็นไหมโล่งๆมีชิ้นหลักๆเท่านั้นแหละที่
อ่า ครับ
ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่จะใช้งานหรือ ถ้าเน้นสวยงามอย่างเดียวผมไม่เน้นผมเน้นใช้งานหลัก สไตล์ผมมันเป็นแบบนั้นก็เลยลูกค้าก็เลยไอ้คนเก่าๆก็เลยคนที่เล่นไปบางคน คนที่ซื้อผมเกือบ30 คันแล้วยังมีนะลายหนึ่ง20 คันใช่
30 คัน โอ้โห
24 25 คันเสียสมมาซื้อไปเกือบ30 คันลายหนึ่งคนที่ซื้อไปเกือบ10 คันเนี่ยเยอะมาก
โอ้โห
7 คัน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องอ๊อตรถเกี่ยวไรเดอร์ด้วยนะครับ